ตะเกียงเจ้าพายุครับ ตาห่านนะครับ สภาพสมบูรณ์ดีครับ เพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับ สภาพสมบูรณ์ดีครับ เนี่ย เดินทางมาถึงแล้วนะครับ แพ็คมาดีครับ ตะเกียงสมบูรณ์ครับ นี่นะครับ ถ่ายคลิปแจ้งนะครับ คืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับ สภาพสมบูรณ์ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิป จนจบ